สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มารับชมรับฟังบรรยากาศลุ้นรางวัลกันครับพี่น้องเนาะครับ เอาขอให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับ เลขท้าย2ตัวครับผม ครับ โอ้วางหันกับมีเทิงเลขเบิ่นเลขหาบครับพี่น้องเนาะครับเลขพี่น้องพร้อม เลขหมุนครับ เอา เลขท้าย2ตัวครับ รับชมไปน้ำกันครับ
รางวัลเลขท้าย2ตัว
มาแล้วครับผม
งวดวันที่1กันยายนพุทธศักราช2568
ครับ
เลขที่ออก
ครับได้ยินชัดป่ะครับผม
3 1 3
เลขที่ออก31
31 1มาอีหลี
โอ้ 1มา3มา ครับ เลข1 W ครับพี่น้องครับโอ้131
31
ครับ
ป้าเฒ่า
คือบอกหัน
แม่สายพินแม่เลขวิ่ง
1กันปะ
หนึ่งงวดนั้นเพิ่นโทรมาบอกเลขวิ่งคือ3
ครับ ครับ
งวดนี้บอกหนึ่งเขาอีหลีเพิ่นประกบคู่14กับ15
โอ้ โอ้เลขไหมครับออก31วันนี้ไหมครับพี่น้องเนาะ
31น้ำเสียคิดว่าแต่พอนนทบุรีผู้เดียว
ครับเลขออกยาก
31มันเป็นเลขที่มายาก
แม่น เอา จังค่อยไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับผม
เอาเพิ่นจะออกรางวัลที่หนึ่งเลยตัวนี้
31 ครับอีกสักครู่พุ่นละครับผม1 W เด้อครับพี่น้องครับ ดับ1ไม่อยู่ครับพี่น้องเนาะ31เลขกลาง เอา มาลุ้นรางวัล เลขบนกันครับผมครับ สู่กันต่อครับพี่น้องครับ แนวทางตัวเลข
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณณัฐพงษ์สงวนจิตค่ะ
ครับ ได้แน่บ่ละครับพี่น้อง31ครับ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะให้ทำการออกรางวัลในหลักใด
ครับเดี๋ยวไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับผม ไปครับพี่น้องเนาะแม่บ้านเข้าความหวังหมู่บ้านเพิ่น ฝันว่าเพิ่นจูงสร้างมาสามเพิ่นเห็นสร้างมาสามตัวแต่ว่าเพิ่นจูงมาตัวหนึ่งครับ บ่คิดว่าจะเป็นเลขออกอยู่ในจุดนี้ครับพี่น้องเนาะครับ เอาจังใดกับมาลุ้นเลขบนกันครับ เลขออกล่าง31เด้อครับพี่น้อง31ครับ ถ้าพี่น้องที่ได้ฟังที่เพิ่นเล่าความฝันล่าสุดครับพี่น้องเนาะสร้างมาสามตัวครับ เพิ่นจูงสร้างตัวหนึ่งครับ ครับพี่น้อง รางวัลที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ ออกตัวใดเนาะครับผม
506 356
เอ้า
56ตัวเก่าเฮาถูก
เลขออกตัวเก่า
เลขออกตัวเก่า
งวดวันที่ 1 กันยายน
356
เท่า เลขดังเลขอันนั้นน้ำเชี่ยนแม่เฒ่า
506 356
น้ำเสียจับ
ว่าหันออก65บัดนี้ออก56
แมน
ที่ 1 จำนวน 2
โอ้เลขออกตัวเก่า
ป๊าด น้ำเชี่ยเฮ็ด ถูกเท่า
เลขดัง3ตัว
55 และ 506
356
357 506
โอ้ออกตัวเก่าพี่น้อง FC สลับกันซื่อ
ข่อยถูก
โอ้หกไม้ดีวะ
6มาอีหลี
ว้าทั้งหกทั้งห้า
56 2ข่อย
สูตรลอยมาไล่ไหม ทั้งหกทั้งห้าเลยน้ำเสียเห็ด เอาพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปตัวเลขกันครับผม ครับพี่น้องครับผมอัดกับปูสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่ครับผมปล่อยเมื่อเช้านี่ครับ
โอ้ยสามคู่อ๋อ
เพิ่นเน้นให้2คู่เนี่ยน้ำเสีย
หก เออ
เน้น583กับ563ครับแต่ว่าออกโต๊ดครับพี่น้องเนาะเลขออก356ครับ
เลขอยู่ในนี่ตัวนี้เท่า
เลขอยู่ในหันแล้ว สูตร
อืม
เพิ่นได้หนังสือมาแล้วเพิ่นมาวิเคราะห์
อืม
นี่ครับผมก็เลยซ่าครับพี่น้องเนาะเพิ่นได้หนังสือซ่า ผิดหลักนิดน้อยครับผมแต่ว่าก็ถือว่าออกตัว4ตัววิเศษกลับมาแล้วงวดนี้ครับผม
อืมเข้าบ่
ครับ เมียนเข่า56เลย
โอ
อันนี้ก็มาเชียร์ขอมาลงเองนะครับผมปูเพิ่นมาเพิ่นพักไว้ก่อน
้ อืม
ครับ
มันบ่เข้าหลายงวดแล้วเนาะ
แมนเอาเพื่อเดินยาวต่อเนาะ
อืม
ครับ เข่าเลยเด้อครับผมมาแล้ว56
เข้าแล้วบาดนี้เข้าแล้ว
ครับ4ตัววิเศษที่เคยโด่งดังล่ะครับ มาแล้ว
ค่ะอาจารย์ขอนแก่นก็ยังยอมเนาะ
แมน
หลุดสี่หางวดติดต่อกันบานเพิ่งมาเข้างวดนี่
แมน
ค่ะ
จนได้เบรกแล้วครับผมหลายๆสำนัก
แม่น
เอา ปูดวิ่งล่าง9กับ1เข่า1ดับ0เอาอยู่เด้อครับผมดับ0เอาอยู่
เก่งมากเลยค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็ดับบน2ทุกหลักนี่ครับผม ถือว่าเป็น สุดยอดของเลขดับเลยเด้
ค่ะ
ครับในปีนี้ ยังบ่หลุดครับพี่น้องเนาะ
อืม
มาครบบนล่างเข้า65ได้ครับผมครับ
อืม
แล้วก็กองมาเชียร์ก็เอาเลข2มาตัดให้พี่น้องซี่อีกเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นบนน่ะ2สิบ่มีครับผมเพราะว่าปูดับ เอา2ปู่ศรีสะเกษมาตัดออกเหลือหน่อยลงอีกแม่น
บีบลงอีก
นี่ครับผม
เท่าถ้าเป็นสามเนี่ยอู้สี่มาหยากคักอีหลีเด้
ซีมายากเนาะ
ป๊าดสี่แม่ค่ะท่านผู้ชม
ขนาดสูตรนั้นได้ซีอีหลีก็ยังบ่มาอยู่งวดนี้
สูตรที่ว่าได้สี่กับหาลัง
เฮ็ด
ที่ดังๆก็บ่มีเลย
ครับ บ่มี
สี่กับห้า
สูตรร้อยมาลัย9มาเชียร์กับเฮ็ดสดๆร้อนๆด้วยกันครับผมเพราะว่าเห็นพี่น้องที่อยากเบิ่งครับ
ค่ะ
เฮ็ดกับเขาครับพี่น้องเนาะครับตัวเด่น
อืม
กับเขามาคือกันบ่ว่าจะเป็น56ครับกอดข้อกันมาเลย
โอ้กอดกันเถ่า
แม่น ครับงวดนี้มาเลย ตะกี้ก็กอดข้อกันดีได้น้ำเชื่อยังมองนี่
อืม
พักหลังนี่มาตัวเดียว สมัยที่มาแม่บางบัวทองเพิ่นบอก ปูอารมณ์ดีครับผมสูตรเลขวิ่งเงินล้านเพิ่น
โอ้
ได้หนึ่งครับพี่น้องเนาะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวมีสองสูตรสูตรนี้เข้าอีกสูตรหนึ่งหลุดสูตรหนึ่งได้8 นี่ครับพี่น้อง
เนี่ย ป้าดดับคักดับเนี่ยปูหวัน
บอกในคลิปกับปูเอทว่าปู W นี่ต้องพลิกตำราใหม่แล้วเพราะว่าเพิ่นดับศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
นี่ครับ เอา อาจารย์แกรง มาครบบน3ตัวครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ประกบคู่
อืม
ครับ ว่าประกบแค่4 3 6สูตรเลขล่างไม่มาด้วยกันทั้ง3สูตรเอาอยู่เด้อครับผม
โอ้ผ่านเลยบ่เฒ่า
แม่นสู
บ่มีดึงพร้อม
ตรที่1นี่กับสูตรที่2นี่โดนคอมเมนต์ว่าหลายอยู่ เพราะว่ามันไปชนเลขดัง บ่ว่าจะเป็น46 47
เฒ่าเนี่ยเลขวิ่งที่ดังๆล่าง
ครับ
บ่มาจักโตค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นเขาเลขเด่นล่าง3นะครับผม
อืม
เลขบนเข้ามาครบบนนี่พี่น้องซี่ ก็ติดไว้
แม่น
ปู่จันหรือว่าปู่ป่าช้าของอาจารย์สายบุญ
เฒ่าก็สิว่า4กับ5ดัง FC น้ำเชียโทรมาค่ะท่านผู้ชมน้ำเชีย4กับ5วิ่งล่างเด้อ4กับ5วิ่งล่าง
ครับ ครับ
ก็เลยว่าดังน่ะนะ
เมียนบ่รู้จริงๆบ่รู้ว่าดังมาแต่ไส
อืม
ครับเอา เนี่ยครับผมมาหันเพิ่นให้วิ่ง6แล้วครับผมวันนี้ให้วิ่ง5แล้วประกบคู่ว่าเขาครับ
ค่ะ
อาจารย์ชายแดน ให้วิ่งล่าง1กับ2เข้า1 1 4ครับพี่น้องเนาะเพิ่นประกบคู่
โอ้เสียดาย
เลข5115ครับผมนี่ ห้ามซื้อ อาจารย์พรเข้าหลักหน่วยครับผมเข้าที่6นะครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหันเพิ่นกับเขาหลักหน่วยหาครับ
อืม
หลักหน่วยเพิ่นสิแม่นอยู่ครับผม เซียนเขาใหญ่ครับผม เลขมาครบบนขาด6นะครับผมเพราะว่าเพิ่นดับ6สนิทครับผมเสียดาย
<laughs>
มา3กับ5เป็นคู่ทางไปครับผม
โอ้ยอาจารย์
ครับ แล้วก็นี่ครับผมเลขเด่นบน10หน่วย3กับ5
นี่24ดังดัง
24กระดัง
แต่ว่าพอนครสวรรค์ว่าอย่าไปซื้อเลย24
ครับ
บ่เข้าบ่ติดแต้ม
อาจารย์ใจเด็ดครับผมครับเลขสูตรนี้เดินดีได้ครับผม เพิ่นให้วิ่งบน6กับ1เข้า6เพิ่นแถมหลักร้อยให้ครับพี่น้องเนาะวันนี้หลักร้อยเพิ่นเข้า หลักร้อยมี2ตัวได้ครับผม2กับ3ครับเอาก็ติดเพิ่นไว้ครับผมอาจารย์ใจเด็ด พ่อดาบเซียนระยองครับผมเข้า56ตรงๆเลขตัด เพิ่นเกือบแตก3ตัวครับผม
อีกแล้ว
562
แต้มเดียวเท่า
<laughs> แต่ว่าตัดเลนกับเขาอยู่ เพิ่นว่าหลักร้อยยังไงก็เป็นขี้ นี่ครับผมดึงออกมาจังใดครับพี่น้องเนาะ นี่เลขเพิ่นเข้าดีมากนะครับผมแต่ว่าเป็นเลข8ตัว แต่ว่าเพิ่นก็เด่น6อยู่
เป็นเอามา 6กับ1อยู่ที่เท่า
พอเส้นน้องคาย เอ้าเข้าหมดตัวนี้ วงกลมเพิ่นนะ
อันนี้ก็จะเป็น31อันนี้ก็จะเป็น56
56แม่น นี่ครับ เพิ่นมัก61แม่วาดครับพี่น้องเนาะวิ่งบน6ตัวเดียวครับผม ประกบคู่6 7แม่วาด แม่น้ำอูนเขาเล่นราง3นะครับผมครับ หาไปบนครับพี่น้องเนาะหาไปบน แต่ว่าเด่นบนจริงๆหลุดครับผม เซียนช่องเม็กครับผม ครับเขาตัวเลขติดนะครับผมคือ6ครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่งของอาจารย์เส้นเขาใหญ่ครับเป็นว่างเลขปักหลักไว้ หลัก10คือหาได้ครับพี่น้องเนาะครับ แต่ก็ชุดที่ว่า16คู่นี่เพิ่นเข่าดีมากเลยครับพี่น้องครับต้องใส่วิธีตัดเอาครับ เข้ามาต่อเนื่องว่าหันกับเขาเพื่อกัน ครับ พ่อบางพีครับผมกลับมาคราวนี้ครับผมเพิ่นเขาเด่น6บนแล้วก็เด่นล่าง1ครับพี่น้องเนาะ
เท่าพอเพิ่นว่าเลขวิ่งบนเพิ่นเขาดีดีพอบางพี่
ครับ
เขาอีหลี
แม่น
แต่ว่าคันเจ้าเขียนตัวใหญ่ๆก็นี่สิน่าสนใจอยู่
ครับ
มันตัวน้อยโพดมันเหี่ยว
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ FC เพิ่นค่าใจกันที่น้ำเชี่ยมาแจ้งข่าวค่ะ
ครับ
พอนนทบุรีเพิ่นมี2สูตรที่จริงน่ะเพิ่นมี3สูตร ผู้ที่รู้ดีก็คือเก่ามาเชีย
ครับ
เพราะว่ากับน้ำเชี่ยนี่ล่ะเพิ่นสอนสูตรให้ ค่ะสอนหมดนี่1สูตร2สูตร3สูตรที่ว่า2 มกรานั่นเพิ่นให้90นั่นที่ทั่วโลกเพิ่น
ครับ
มันหลุด ทั่วโลกหลายเพิ่นเอาออกเลยสูตรนั่น
ครับ
เนาะ
แม่น
ค่ะ
เปลี่ยนใหม่เลย
บัดนี้เพิ่นก็เลยนี่มี2สูตรนี่ บัดนี้สองสูตรนี่งวดว่าหันนี่สองสูตรนี่บ่มีเลยเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
ค่ะ
วันนี้ก็คือเด่นมาทั้งสองสูตรเลย
โอ้ผู้หนึ่งไปบนผู้หนึ่งไปล่างเนาะ
ครับ
นี่พอบางพี่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่สูตรเพิ่นนี่ค่ะ
แม่น
อันนี้ก็เขาเด่นบ่ค่อยบ่ได้สังเกตเลยเจ้า
เขาเด่นด้วยกัน
ถ้าพูดถึงว่าอัน
เพิ่นเคยบอกอยู่
เตี้ย
แม่น
ข่อยสิไปโฟกัสแต่อีพอนะ
ครับ
อัน
จริงๆพอของพี่กับเขาเด่น
คันพอบางพี่เพิ่นว่าสองคือจังยกตัวอย่างนี่เพิ่นก็หา115บ่ต้องซื้อใส่กัน
แม่นแต่ว่ามา
ข่อยจะรู้แค่นั้นแหมเฒ่าคือเฮาบ่ต้องไปซื้อ
ครับ
เอาอยู่เนาะ
แม่น
ค่ะนี่โอ้ แน่นอนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
พ่อหลองเข้า วิ่ง5ได้ครับผมเพิ่นก็เน้นหาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ประกบ56เพิ่นอาจจะว่าเป็นตัวเก่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ นี่ครับผม
โอ้ย FC ก็เงียบเด้อเดี๋ยวนี้
แม่น
<laughs> เป็นจังไดแม่
ขนาดเก่ามาเชื่อน้ำเชื่อก็ ยังบ่ได้เลยครับผมเลขตัวเก่าเนาะ
กั้นใจหัวซื่อๆดอกค่ะท่านผู้ชม
พ่อสออุบล ล่างขึ้นบน
ป๊าด
ล่างขึ้นบน
โอ้เพิ่นให้ลาง
แม่น ครับ แม่บ้านเขาครับผม
โอ้
มึงเนี่ย จะ57กับ57 56อยู่แต้มเดียว
แต้มเดียว
ครับ อันนี้ก็แต้มเดียวครับผม753 653ให้เพิ่นก็บ่
โอ้ ก็
เอา
เลขตัวเดียวกับเลขธูปน้ำเชื่อตัวเนี่ย
แม่น
ฝัน
เสียดายครับพี่น้องเนาะ FC หลายท่านรอคอยกันแต้มเดียว
ค่ะ
เอาปู่ศรีสะเกษเพิ่นโทรมาแล้วครับผมครับ
ค่ะ
ปู่สิให้ต่อ
ปล่อยตองหวดบ่ค่ะปูนี่
แม่นอยู่ ครับ นี่ครับผม ปาดแม่นครับเนาะครับพี่น้อง
มาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
กลับมาแล้วครับผม4ตัววิเศษ
ได้จักงวด ค่ะ
ครับพี่น้องครับผมครับนี่ก็เป็นชุดสรุปครับพี่น้องเนาะไปในตัวเลยครับผมครับหลัง รัฐบาลไทยออกครับพี่น้องเนาะครับชุดสรุปไปในตัวเลยครับ365 356ครับผมกับ31ครับพี่น้องครับ ก็ดีใจครับพี่น้องที่ได้ครับผมครับก็มาเชียร์กันน้ำเชียร์กับบ่ได้ได้อครับผมครับ ประกบเลขกับประกบอยู่ครับผมแต่ว่าเบิ่งว่าเป็นตัวเก่าก็เลยบ่ซื้อกันครับเสียดาย ครับ เอาจึงได้กับ สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะติดตามไว้เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขอีกหลายๆเสี้ยนแหละครับผมครับที่เด็ดของเพิ่นแต่ละอาจารย์ครับพี่น้องเนาะเลขมีเขามีหลุดครับผมว่ากันตามสูตรตามข้อมูลครับแต่ว่าปู่ศรีสะเกษเดี๋ยวก็มาช่วยจะโทรไปหาปู่อยู่ครับผมเพราะว่าเพิ่นเขา3ตัว โตดเด้อครับพี่น้องครับผมพร้อมกับเลข4ตัววิเศษก็กลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะเอาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ทุกๆท่านเด้อครับผมพอพูดถอกกับบ่เขาครับพี่น้องเนาะ แล้วก็แม่บันเข้าก็เจียดไปครับผมแต้มเดียวครับพี่น้องแต้มเดียวจริงๆ ให้57ออก56ครับผม ให้753ออก653ครับ356เสียดายครับพี่น้องสู้กันไหมครับผมครับท้ายคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมอย่าลืมไปตำเล่าวกันต่อครับพี่น้องเนาะตำเล่าวกันต่อครับเอาให้ได้ครับผมงวดนี้ครับปล่อยไปหลายคลิปหลายสำนักอยู่ครับผมตำเล่าว ครับมาสรุปให้พี่น้อง FC เบิ่งนำ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมเดี๋ยวโทรไปหาปู่ศรีสะเกษครับผม สวัสดีครับ